Hollywood Game Night Thailand วิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึ
กลับมาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม กดหมายเลข สามสิบสาม นะครับ และนี่คือเกมสุดท้ายแล้วนะฮะ ก่อนที่เราจะไปแข่งขันแล้วรู้ว่าใครจะเป็นคนที่ชนะ บอกเลยนะครับว่าอยากรู้ว่าผลงานตอนนี้ให้ติดตามอะไรยังไงกันบ้าง เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนอ่ะของอะตอมครับ
ผลงานครับล่าสุดเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ออกมาครับ ชื่อเพลงเก่งจังที่เพิ่งร้องให้ฟังไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ ตอนนี้สามารถฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็ดูมิวสิกวิดีโอได้ทาง YouTube ของ Love Is ครับผม
อ่าครับซาร่าครับ
ค่ะของล่ามีไปร้องเพลงประกอบละครช่องสามมาชื่อมาตาลดาค่ะ เพลงมีชื่อว่ายินดีค่ะ
ครับ
ก็ฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเหมือน
เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับบายครับ
ค่ะก็ของหนูตอนนี้อยู่ค่ายนะคะ อยู่ค่าย Love Is ค่ะ จาก บี เอ็น เค มาเป็น Love Is แล้ว ใช่ ก็จะทำเพลงในปีหน้ายังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
อ่าเยี่ยมครับ ของมาตูมครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ค่ายมวยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ค่ายมวยนะครับ
ฝากผลงาน
ฝากผลงาน
ผลงานก็เพิ่งกลับมาจาก fashion week ตอนนี้ก็กลับมาลุยงานในไทยนะครับ ก็อยากจะฝากเพราะว่ากำลังจะมีละคร on ทางช่องสามนี่แหละครับผม
อาไก่ครับ
ช่อง สาม ก็ฝากรายการนี้ด้วยนะฮะ สารแนโชว์กับจุกบ็อกซ์เกมด้วยนะครับ
ย้อนย้อนไปสมัยต้องเปลี่ยนช่องอย่างนี้เลยนะนั่นน่ะ
ติดตามได้ใน ไอ จี นะครับ จะบอกว่ามีอะไรบ้างครับ kaisamapol ครับ
เออของชาวครับ
ของพี่ชาวก็ติดตามจากรายการวิทยุนะครับที่ เก้าสิบ เอฟ เอ็ม วันพฤหัสศุกร์นะครับกับน้องมะตูม
ด้วยการ
ชาวพุทธตูมนะครับแล้วก็มีรายการทีเด็ดลูกหนี้ทางช่องสาม
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีภาพยนตร์ให้ได้ชมกันสองเรื่องเลยฮะ
ว้าว
ครับผม
เรื่องอะไร
ซอยสุดหยุดหยุดไม่อยู่
นี่กับเรื่องแรกซอยสุดหยุดไม่อยู่
ครับผม
เรื่องที่สองครับ
นัดยิ้มที่ริมกำแพงครับนัดยิ้มที่ริมกำแพงครับ
ดีเป็นรายการแบบเป็นละครเป็นหนังที่แบบว่าต้องการให้คนยิ้มมากขึ้น
feel good feel good เห็นแล้วอยากจะชวนกันยิ้ม
feel good นะอ่ะเกมนี้ครับจัดให้ท่า ทีมที่มีคะแนนนำจะได้เล่นก่อนเพราะฉะนั้นทีมของคุณฝิ่นนะครับจะได้เล่นก่อนเลือกวิธีการก็คือหนึ่งคนมาเป็นหุ่นอีกคนหนึ่งคนจัดท่าผมจะมีโจทย์มาให้แล้วก็อีกสองคนนั่งอยู่ที่โซฟาเป็นคนตอบนะครับหุ่นเนี่ยจะไม่ได้เห็นคำใบ้นะเพราะฉะนั้นคนที่จัดเท่านั้นที่จะเห็นคำใบ้นะครับและห้ามใช้เสียงเลยเป็นท่าอย่างเดียวเลยว่ายืนยังไงแบบไหนนะฮะคนตอบที่อยู่ที่โซฟาตอบให้ได้ได้มาหนึ่งคำที่ถูกต้องห้าคะแนนสองคนที่จะขึ้นมาตรงนี้เป็นใครกับใครครับ
อาพี่ซาร่ากับโมบายค่ะ
ซาร่าโมบายเชิญ อีกสองคนจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตอบให้ถูกต้อง พร้อมนะเก้าสิบวินาทีหมวดผีทั่วโลกผีอะไรบ้างพร้อม เริ่ม
ผีอะไรผี กองก่อย
แม่นาค
แม่นาคถูกต้อง
นางกวัก
นางกวักถูกต้อง
เป็นผีด้วยเหรอ
โอเคโอเคโอเค
ผีอะไรกวักมือทั้งวัน
ปอบ
ปอบหยิบถูกต้อง
เขาว่าข้ามพูดได้
ผีกระหัง
กระหัง
บินบิน ผีเสื้อราตรี
ผีคอขาด
ผีหัวขาดถูกต้อง
โอ้ตายแล้ว
ง่ายมาก
ผีนางรำ
ผีนางรำได้
ผีกองกอย
ผีจีน
ผีจีน
ซอมบี้
ซอมบี้
ตอบอะไรก็ถูก
เธอพูดออกมาได้เลยนะ
แยกเขี้ยว
แฮ่แดร็กคูล่า
เอ้ยผีไม่รักหนูแล้ว
ผีดิบ อ่าแวมไพร์
แวมไพร์
โอ้ยตอบอะไรก็ถูก
ผีตาโบ
ผีตาโบ
อ้าวนี่ไง
หมดเวลา
โอ้สุดยอด
โอเค
ผีตายทั้งกลมบ้าอันเนี้ย
ผีกระสือผีกระสือไม่รู้จะเอาถอดหัวยังไงก็รักกันนะนะโมบายนะจะถอดหัวออกเลยก็ไม่ได้นะฮะมีมีข้ามไปเยอะนะผีเปรตก็นึกไม่ออก
มันไม่ชี้มาทางพี่อะลูกมันไม่ชี้มาทางพี่อะลูก จริงๆเปรตไม่ยากเลยนะทำง่ายมาก
เอาละเขาได้ไปทั้งหมดสิบคำนะฮะโอ้ห้าแล้วก็ห้าสิบบวกเก่าอีกยี่สิบหกนะครับตอนนี้นำอยู่เจ็ดสิบหกคะแนน ครับที่ได้ แต่ทีมนี้คือสุดยอดเซียนของรายการเรา
อารัสโซอารัสโซ
เขาจะพิสูจน์ให้ดูว่าเขาจะทำสิบสองข้อสิบสองข้อถ้าเขาทำได้เขาชนะทันที
ครับ
ใครเป็นหุ่นใครเป็นคนจัดท่า
แน่นอนครับอาไก่เป็นหุ่นครับ
มา
อ่าไก่ยืนหน้า
พี่ตูนเป็นคนจัดท่าครับ
โอเคที่เหลือสองคน
ครับ
หมวดหมู่ของคุณคือ
ฝั่งนี้ดีกว่าพี่วิลลี่
มหรสพและการแสดงที่ประเทศอัฟกานิสถาน
ฟังนะฟังนะดูนะ ไม่เล่น
ขอโทษขอโทษโอเคล้อเล่น
ดูปากนะ ไม่ถ่าย
ไปไหนเท้า
ไปกินข้าว
พูดเล่น
ไม่เราไปเล่น
มหรสพและการแสดงนะฮะอันเนี้ยง่าย พร้อมนะตอบให้เร็วครับตอบให้เร็วพร้อมแล้วเริ่ม
ร
ฟ้อนรำรามเกียรติ์ อ๋อ ฉุยฉาย อ๋อ
ำเออลิเก
ลิเกถูกต้อง
มวย
มวยอะไรครับ
มวยไทย
มวยไทยถูกต้อง
สุดยอดตอบไม่ได้เลยเป็นไงล่ะ
ร
รำอะไรอ๋อ
รำวง
ฟ้อนรำ
รำวงถูกต้อง
ไอ้บุ๊กเก่งไหมเอาเลยบุ๊กตอบคนเดียวเลยบุ๊ก
โขน
โขนโขน
โขนถูกต้อง
ไปไปไปอ่าฮะกินนารีกินนารี
ยิมนาสติก รามเกียรติ์
ข้ามไหมข้ามไหม
กินนารี
มโนรามโนรา
มโนราถูกต้อง
เชิดสิงโต
เชิดสิงโต จัดจัดด้วย
งิ้ว
งิ้ว
เก่งมาก
เออ
บัลเล่
เอ่อกายกรรม
กายกรรมได้
เออเอาแล้วตอบคนเดียวเลยตอบคนเดียวเลย
มวยไทย
ฟอเล็บฟอลับ
มายากล
มายากลได้
ไอ้บุ๊กเก่งเว้ยเอาแล้วบุ๊ก
ระบำกองยาว
กองยาวได้
เอาแล้วเรื่องแล้ว เอาละฮะ
ฟ้อนลำ
เเสริงเสริงหมอลำหมอลำ
เสริง
หมอลำถูกต้อง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมาแล้วไง
โอ้โห
เก่งมากเก่งมาก
พอพอเลือกหุ่นเป็นอาไก่เล่นเล่นเล่นเป็นอะไรก็อยากตอบงิ้วอ่ะ ถ้าได้สิบสองข้อ เข้าสู่รอบแจ็คพอต ถ้าไม่ถึงทีมนี้ของคุณฝิ่นเข้าสู่รอบแจ็คพอต และทีมของบุ๊กได้ไปทั้งหมด
สิบสอง
สิบเอ็ดเธอ
ได้ไหม
สิบเอ็ด
โอ้โห
สิบเอ็ดนะครับแพ้ไปเจ็ดสิบสี่ต่อเจ็ดสิบหกนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เข้าสู่รอบแจ็คพอตครับคุณฟิน
พอเดียวเองคำเดียว
แต่บุ๊กยังไม่กลับบ้านเดี๋ยวบุ๊กปาร์ตี้กับเราต่อเชิญทางนี้ครับวันนี้สนุกไหม
สนุกมากครับสนุกมากครับ
เออแล้วทีมของเราโอเคไหมเขาเต็มที่กับเรานะ
ตอบไม่โอเคได้ด้วยครับตอบไม่โอเคได้ด้วยครับ โอเคโอเค
บอกบอกเลยบอกเฮ้ยเริ่มอย่างนี้เลย
โอเคครับโอเค
โอเคน่ารักทุกคนนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราปาร์ตี้กันต่อเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ครับขอบคุณครับบุ๊คครับ คุณฟินครับเชิญทางนี้ฮะถึงเวลาของคุณแล้วคุณเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิง หนึ่งแสนบาทนะครับเลือกครับ หนึ่งคนจากฝั่งนี้ อีกหนึ่งคนจากฝั่งนี้ เอาใคร
แน่นอนแน่นอนพี่อะตอมค่ะ
อะตอมครับคุณอะตอมมาอยู่ตรงนี้กับใครครับ
พี่มาตูม
กับมาตูมครับอะตอมมาตูมเชิญฝั่งนู้นเลยฮะสองคนยืนติดกันได้เลยขอให้โชคดีนะครับมาดูว่า หนึ่งแสนบาทจะเอาไปได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
เกมที่ ห้า นะคะ จัดให้ท่าเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมสุดท้าย แล้วก็เป็นเกมที่ได้คะแนนเยอะด้วยนะคะ หมวดที่ได้ก็คือหมวดผีทั่วโลกเลย มีท่าทางการใบ้ผีต่างๆ ก็เกมนี้ก็เราชนะค่ะทำให้เข้ารอบแจ็คพอตนั่นเองนะคะ ก็อยากจะฝากผู้ชมทางบ้านนะคะ เป็นกำลังใจให้ฝิ่นด้วยนะคะ เข้ารอบแจ็คพอตจะสามารถคว้าเงินแสนกลับบ้านได้หรือไม่ รอบนี้จะได้หน้าใหม่หรือเปล่านะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ